นนซุปเปอร์วาเลนไทน์ลองวิชา คว้ากรรไกรโชว์สกิลตัดผมให้คนในบ้าน นอกจากจะร้องเพลงเพราะแล้วครับ ลูกทุ่งสาวหน้าหวาน อย่างนุ่นนันทมนนินคูหา หรือนุ่นซุปเปอร์วาเลนไทน์ครับ หรือนุ่นค่ะ เจ้าของเพลงฮิตซุปเปอร์วาเลนไทน์ยังมีฝีมือในการตัดผมซะด้วย ยิ่งในช่วงโควิดระบาดแบบนี้ครับ ร้านตัดผมต้องปิดบริการชั่วคราว เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อทำให้บางคนนะครับเกิดความรำคาญกับผมที่ยาวจนทิ่มหูทิ่มตา แต่งานนี้ครับไม่เป็นปัญหากับครอบครัวของสาวนุ่นซุปเปอร์วาเลนไทน์แน่นอน เมื่อเจ้าตัวนะครับรับอาสาจัดการให้เรียบร้อยนั่นเอง โดยล่าสุดนั้นครับลูกทุ่งสาวได้โพสต์รูปขณะตัดผมให้คนในบ้าน พร้อมกับข้อความว่า ตั้งแต่ลูกสาวไปเรียนตัดผมมา แฮชแท็กแต่ยังไม่จบหลักสูตรนะคะ พ่อแม่ลูกหลานบ้านเราก็ประหยัดค่าตัดผมไปได้หลายตังค์เลย 555 วงเล็บ ขอบคุณอาจารย์ปู่จำรัดแฮชแท็กอาจารย์จอก แฮชแท็กเพื่อนพี่น้องนักเรียนช่างตัดผมชายกศน.สระบุรีแฮชแท็กที่ให้วิชาอาชีพความรู้กับนุ่นแฮชแท็กคิดถึงห้องตัดผมแล้ว นอกจากร้องเพลงเพราะแล้วครับลูกทุ่งสาวหน้าหวานอย่างนุ่นซุปเปอร์วาเลนไทน์นั้น ก็ยังมีฝีมือในการตัดผมอีกซะด้วย อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชมซุปเปอร์สตาร์ดาราแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ